ดื่ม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 
ดื่ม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 
อืม
เวลาน่ะเร็วเหมือนมีปีกไม่รู้ว่าตอนนี้ พี่ลิซกของข้าทำการใดอยู่
โอรับราชการตำแหน่งตรงหลงเจียงนะ
อ๋อ ตำแหน่งสูงส่ง
<laughs> เออ แล้วน้องเราล่ะตำแหน่งอะไร
ตอนนี้นะรับใช้เจ้าเมืองเต็งหวน
อ๋อ <laughs> แม้เราพี่น้องไม่ใครได้เจอกันแต่กับบิดาท่านมักพบกันเสมอแหละ
พี่คงจะเมาแล้วมั้ง
<laughs>
พ่อข้าน่ะจากโลกไปนานปีแล้วพี่จะพบท่านได้ยังไงกัน
อ๋อ <laughs> มิได้มิได้ข้าหมายถึงเจ้าเมืองเต็งหวนต่างหากแล้ว <laughs> อืม
<laughs> เข้าใจล้อข้าเล่น
เออนี่ คือน้องเรา เออ อย่าหาว่าพี่นี่ปากมากเลยนะ ด้วยฝีมือของน้องเรานี่ ใหญ่เล่าจะต้องลดตัวไปรับใช้คนเช่นเต็งหวน
เป็นด้วยข้าไม่มีทางเลือกนะสิ เชิญพี่ท่าน
เชิญ
จุดไฟ จุดไฟ
น้องเรามีความสามารถเชี่ยวชาญการรบในสี่สมุทรใครไม่เลื่อมใสเล่าฮะจะแสวงหาลาภยศก็ง่ายดังล้วงมือหยิบจากกระเป๋าใจจึงบอกว่า ไม่มีทางเลือกแล้ว น้องเราก็ทราบดี ว่านกน่ะพึงเลือกไม้ดีทำรัง คุณนางเก่งต้องเลือกเจ้านายดีแล้วแผ่นดินทุกวันนี้ล่ะก็มากด้วยคนระดับผู้นำทั้งนั้น น้องเรามามัวติดตามรับใช้เต็งหวนอยู่เนี่ย มันจะมีโอกาสก้าวหน้าได้ไง